สวัสดีตอนเช้านะครับ ไม่มีไฟต้องใช้ไฟรถช่วย <laughs> ตรงนั้นนะมีหมอกด้วย มีหมอกกลางลานสนเลยครับทุกคน ดูดิ เนี่ยตรงเราอยู่ก็มีหมอกนะ เป็นหมอกอ่อนๆ ไม่ได้หมอกหนามากนะ เดี๋ยวผมจะเก็บของนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปที่ลานสนลานแรกเลย ตรงที่เรามาเมื่อวานนี้นะ ในคลิปที่แล้วนะ ตรงนั้นคิดว่าน่าจะสวยกว่านี้นะ เดี๋ยวรอเช้านี้นิดนึงให้มันแบบสว่างอะไรอย่างงี้ แต่ระหว่างนี้เราก็เก็บของรอก็คงเช้าพอดี ทุกคนครับหมอกขาวโพลนเลยคือชอบมากเลย ตอนนี้น่าจะประมาณ 6:30 แล้วมั้ง ดูดิ เห็นไอหมอกจากไฟเลย <sighs> สดชื่นมากเลย ที่นี่คือสวนป่าดอยบ่อหลวงนะครับ มันมีทั้งห้องพักแล้วก็มีทั้งกางเต็นท์นะครับ เราปลีกวิเวกมาตรงนี้คนเดียว คันเดียว ไม่มีไฟด้วย <laughs> นะครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปสวนสนด้านล่างกัน ไปถ่ายรูปรอบหนึ่งตรงนั้นน่าจะหมอกหนากว่านี้ เพราะตรงนี้อยู่สูงกว่าตรงข้างล่างนะ แต่เสียดายนิดนึงอ่ะ ลงมานิดนึงไม่มีหมอกละ หมอกมันอยู่สูงกว่านี้หน่อยนึง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ตรงที่เราออกมาก็ฟินแล้ว เขาปิดอ่ะ เอ้น้องหมาน่ารักจัง อันนี้นะ มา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  มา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 จับหน่อยจับหน่อย จับหน่อย เขาปิดเหรอ น่ารักเป็นมิตรเป็นมิตร ไปแล้วบ๊ายบาย ตามมาด้วยเว้ย จับด้วยจมูก นะครับบางคนนะถามว่าไฟรถเนี่ยติดมาเนี่ยแบตลูกเดิมเอาอยู่ไหมคือจริงๆมันก็อยู่แหละแต่ว่าอันนี้ผมเปลี่ยนแบตแล้วนะเปลี่ยนเป็นแบตเจล TCS นะครับเป็นแบตสีเขียวนี่ เห็นไหมตัวนี้ประจุ 5 แอมป์นะครับผมใช้ 5 แอมป์ไฟแรงมากมันเป็นแบตเจลอะคุณภาพมันจะค่อนข้างสูงกว่าแบตที่เป็นแบตปกติทั่วไปนะฮะแล้วก็ราคาตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 420 นะของเวฟนะของเวฟ ไปครับเดินทางต่อดีกว่าวันนี้เราจะไปทัวร์แม่แจ่มกันแล้วก่อนอื่นเราไปแวะน้ำพุร้อนเทพพนมกันนะครับเดี๋ยวไปดูมันเป็นยังไงทางไปแม่แจ่มนั่นแหละ แดดเริ่มออกละ มีเมฆมีหมอกบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ข้างบนเยอะกว่า ตรงนี้ไม่ค่อยมีละ เฮ้ย หน้าไม่สายแล้วนี่หว่า เอ้ย พอเปลี่ยนยางหน้าไม่สายเลย ขนาดของข้างหลังหนักมากเลยนะ ปกตินี่แบบเกกเหมือนเขาใหญ่อะรอบที่ไปเขาใหญ่ครั้งแรกอะโอ้โห นั้นสายหนักมาก นี่ไงอุทยานแห่งชาติออบหลวงน้ำพุร้อนเทพนมเลี้ยวซ้ายนะครับรู้สึกว่าจะเข้าแม่แจ่มวันนี้แหละเส้นนี้ใช่ใช่ เป็นอำเภอแม่แจ่ม1088นะครับ ตื่นเต้นจังมาคนเดียวเลย อ๋ออยู่เส้นนี้ถึงเลย อันนี้รู้สึกจะเป็นแม่น้ำแม่แจ่มนะครับเลี้ยวซ้ายมานิดนึง จากถนนเมื่อกี้ถนนใหญ่ โอ้ สวย อีก7 โลเองถึงละ อ้าวไม่มีคนปิดเหรอ เขาปิดบริการชั่วคราวขอบคุณครับ คืออยากเข้าไปถ่าย ตรงที่มันฟุ้งๆอ่ะ มาแล้ว บ่อน้ำพุร้อนเทพนมนะครับ อ๋อไม่ลึกมากคือลงไปได้ หมายถึงว่ายืนได้นะไม่เป็นไรเราขอมาถ่ายอย่างเดียวแล้วกัน ต้มไข่ได้เลยนะ นี่ไง ขึ้นมาจากบ่อเดือดๆเลย นี่น้ำพุร้อนเทพนม เถิน แล้วก็ต้องมาโผล่จอมทองแถวนี้เนี่ย อ่ะจอมทองน้ำพุร้อนอ่ะนี่ไงที่เราอยู่ตรงนี้ เส้นดำนี่คือถนนนะเส้นสีฟ้าน่าจะเป็นแม่น้ำ ที่ตัดไหลผ่านใช่ ไปกันเถอะ แม่แจ่ม โอ้ชันเหมือนกันนะเนี่ย ไปเรื่อยๆแล้วกัน โอ้โหทาง หินลอยด้วย ไปด้วยไปด้วยไปด้วย โอ้ยฝุ่นฝุ่นฝุ่น นี่ก่อนนี่ก่อน นู่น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 ข้างหน้านู่นเลยสวย โอ้โห เมฆหมอกอลังการมากเลยนะดอยอินทนนท์นะ โอ้ สวยเลยอ่ะ โอ้โหดูดิทุกคนเห็นไหม โหสุดอะ แล้วข้างๆก็เป็นนาเป็นไร่ข้าวโพดนะครับ โอ้ยสวยมากสวยมาก หุ่นดอยอินทนนท์มองไม่เห็นยอดแล้วนะตอนเนี้ยเมฆปกคลุมเลยครับ คือแบบเป็นทริปที่แบบน่าจดจำเหมือนกันนะอีกทริปหนึ่งทริปเนี้ยสวยมากอะแบบเราก็ไม่เคยมาเส้นนี้ไงแล้วแบบมันก็สำหรับผมมันโอเคมากเลยนะ อากาศเย็นตลอดทางเลยที่ตั้งแต่ขับมานะ ตั้งแต่ลงมาจากป่าสนน่ะ มีความสุข มากๆจริงๆต้องมาด้วยตัวเองอะ ฟินมาก อันนี้ก็มีน้ำออกงูด้วย อันนี้จะเป็นของบ้านกองแขกใต้นะ แต่ไม่เห็นมีในแมปเลย ของเราไปน้ำออกงูแม่แจ่มไปเดี๋ยวเราไปต่อเดี๋ยว ของได้ที่ใหม่มาเมื่อกี้ ก็คือเป็นที่ที่พี่เบนซ์นะครับ ขึ้นไปตอนจบของป่าบงเปียงอะที่มันเป็น ทางเมืองแม่แจ่มอะเขาเรียกว่าอะไรนะ ม่อนหมื่นหมากแคมป์อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนั้นกันนะครับ แถวนี้แบบโคตรชอบอะมันแบบวิถีชาวบ้านจริงๆเลยอะ ตอนนี้นะเราก็มาถึงอำเภอแม่แจ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงอะจากตรงน้ำพุร้อนนะครับ เพราะว่ามันขึ้นเขาลงเขาตลอดเวลาเลยนะแต่ว่าวิวแบบสวยมาก ต้องมานะ แต่ว่าให้ขี่แนะนำให้ขี่ช่วงเช้าๆนะ จะมีหมอกตลอดทางเลย แบบเป็นเมฆหมอกนะไม่ใช่หมอก เราเลย ทาง เขาบอกว่าเป็นดอยที่อยู่ในแม่แจ่มนะครับ แล้วก็มองเห็น 360 องศาเหมือนกัน เดี๋ยวลองไปดูกันว่าเป็นยังไง ตอนนี้ผมก็ขี่ตาม GPS นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าถูกทางหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะถูกแหละ โอ้ยทาง อย่างนี้อีกแล้ว มา มันคงไม่ยากไปกว่าดอยแม่โถแล้ว <laughs> ไป ดูดิ หมู่บ้านแม่แจ่มผมมองไม่เห็น มองไม่ได้ เดี๋ยวตกถนน <laughs> นี่นะครับ ก็จะเขียนว่าจุดชมวิวดอยหมื่นหมากหมื่นหมากแคมปิ้งขึ้นตรงนี้ได้เลยนะ ลุย ไปถึงแล้วถึงแล้ว350 เมตรเอง Forza ขึ้นได้นะ ถ้าจะเอาสกูตเตอร์มา พวกสกูตเตอร์ขึ้นได้หมดเลยนะ แต่ก็ขับระวังนิดนึงขึ้นได้สบาย ดอยแม่โถยากกว่าครับ <laughs> โหเป็นทริปอีกทริปหนึ่งที่แบบโคตรผจญภัยเลยอะทุกคนคือแบบไม่เคยมาทำอะไรอย่างงี้คนเดียวเลยนะถึงแล้วถึงแล้วส่งเลยจ้าส่งไปส่งไป ถึงมาแคมปิ้งเลี้ยวซ้าย แล้วไงต่อ นี่เหรอ โอ้ยนั่นไงยอดดอยถนนนู่นเหรอโคตรสูงเลย โอ้ถึงแล้ว มีคนมาตั้งแคมป์ด้วย โอ้โห สุดยอดอ่ะ ผมมากางเต็นท์ตรงนี้ได้เลยนะ มีห้องน้ำด้วย
มีน้องที่ติดตามมากางเต็นท์มาเจอกันพอดี อันนี้ค่ากางเต็นท์เท่าไหร่นะขอถามหน่อย200คนละ200แต่ถ้าถามว่าคุ้มไหมมันก็คุ้มนะ ถ้าแบบตื่นมาแล้วเจอหมอกอย่างนี้ เมื่อเช้าหมอกขึ้นมาตรงนี้เลยใช่ไหม หมอกขึ้นมาตรงนี้ผ่านไปเลย คือเราอะมาช้าเอง <laughs> หมอกไปนู่นหมดแล้ว คือมันลอยผ่านตรงนี้มาเลย เออสวยสวย มีห้องน้ำให้ด้วยนะตรงนี้ สวย สวยเลย สุดยอด สุดยอดวิว เดี๋ยวก่อนลงไปเดี๋ยวผมจะขึ้นไป360ที่มันมองเห็น360อีกรอบหนึ่งอีกที่หนึ่งนะฮะ แล้วก็ค่อยลงไปน้ำออกหู พี่บ๊อบบี้อ่ะถ้า high season ของที่นี่เลยครับ ที่ดอยม่อนบุญมา
ช่วงประมาณสิงหากันยาตุลาแต่ว่าที่เนี่ยถึงมกรา
แล้วถ้าจะมานี่ติดต่อที่ไหนอะพี่
ม่อนมาแคมปิ้งแล้วก็จะมีเพจของดอยหมื่นหมาก
ใครได้ดูคลิปแล้วอยากมาติดต่อที่เพจได้เลยนะครับ มาได้เลย ที่กางเต็นท์รองรับมีห้องน้ำ2ห้องนะ
มีห้องน้ำ2ห้องครับ
2 ห้องห้องรวมนะ
ครับ ก็ในอนาคตก็อาจจะเพิ่มหรือว่าอะไรเงี้ยถ้าคนเยอะอะไรเงี้ย
อ๋อ ที่นี่คือ top view ของแม่แจ่ม ด้วย
top view top view ครับ
พี่เบนซ์
พี่เว้นไปจินก็บอกว่า top view ของแม่แจ่มหน้าอะไรเงี้ย
แต่ top จริง อันนี้ top จริงเห็นแล้ว top คือมาขึ้นมาสูงมาก
ว้าว สวยมากๆ ยิ้มเลย ยิ้มไม่หุบ <laughs> เดี๋ยวผมจะขึ้นไปตรง 360 ก่อนลงไปนะ น้ำมันจะหมดแล้วด้วย เดี๋ยว ต้องลงไปเติมน้ำมัน ว้าว ถึงแล้วนี่ ตอนนี้มันลงละ แสดงว่าเราเลยลงมา เดี๋ยวกลับไปก่อน มันจะเป็นแบบวิว 360 เมื่อกี้แหละ นี่เป็นไงครับ 360 สุดยอด เห็นทางแบบบนภูเขา วิถีชาวบ้านทั้งนั้นเลย โอ้ สวยจริง ถ้าเสียดายเรามาช้าไปหมอกตอนแรกคุมแบบพื้นที่มองไม่เห็นแม่แจ่มเลย นู่นป่าบงเปียงไอ้ตรงนู้นเราเห็นละ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอีกรอบหนึ่งแล้วกัน ไหนๆก็มาแถวๆนี้แล้วเนาะ ก่อนอื่น จากตรงนี้ผมจะไปเติมน้ำมันก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปที่น้ำออกหูกัน ไป ที่นี้ไม่มี E20 เว้ย อันเติม95แล้วกัน ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่น้ำออกฮูกันต่อเลย ถึงแล้ว อยู่ด้านหน้าเรานะครับ น้ำแม่ออกฮู เดี๋ยวนะ ตรงไหนอะ อ๋อ คือร้านค้าเขาปิดและงดให้บริการนะครับ แต่ว่าพี่บ๊อบบี้บอกว่าสามารถเล่นได้ โอเค จอดตรงนี้แหละ
และแล้วเราก็มาถึง น้ำแม่ออกฮูนะครับ ที่แม่แจ่มนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ เนี่ยมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเนาะผมก็ไม่เคยมา เขาบอกว่าขอให้ออกจากสถานที่ท่องเที่ยวก่อนเวลา 6:30 ไม่รู้ว่าเพราะอะไร น่าจะอันตรายแต่มันมืดตรงนี้ ตอนนี้ร้านค้าเขาก็ไม่เปิดเลยนะครับ ห้ามปล่อยปลาดุก สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ อ๋อ เนี่ยครับก็คือ จุดที่น้ำผุดขึ้นมาก็น่าจะตรงนี้แหละ เขาเลยเรียกว่าน้ำออกหู แล้วน้ำแบบใสมาก ดูสิ มีปลาด้วย ไม่รู้ปลาอะไรแบบตามน้ำตกอะชอบมีปลาเนี่ย น้ำใสจริงครับ แต่ตรงนี้เขาห้ามเล่นนะ เพราะว่ามันเป็น เขาเรียกว่าแหล่งกำเนิด จุดที่น้ำผุดขึ้นมาไหนมาดูตรงนี้สิ ข้างๆตรงนี้ก็จะเป็นสะพานนะครับ ไปยัน สะพานไปยังร้านค้า มีน้ำตกด้วย แต่สะพานมันเหมือนจะพังแล้วปะ อันนี้น่าจะเป็นน้ำจากภูเขานะครับ ข้างล่างก็จะเป็นลำธารนะครับ น้ำก็ไหลรวมตรงนั้น ก็คือน่าจะเป็นน้ำภูเขาหมดเลยนะฮะ สวยมาก ร่มรื่นดีครับ แดดไม่ร้อนนะ แต่ว่ากลางวันคิดว่าร้อนเพราะว่าข้างบนฟ้าเปิด แต่ร้อนแป๊บเดียวแหละ เพราะว่าต้นไม้ที่นี่เยอะมากครับ แป๊บเดียวก็ร่มแล้ว นี่ครับข้อห้าม ห้ามนำสุนัขหรือแมวหรือสัตว์เลี้ยงลงไปในน้ำ แล้วก็ห้ามใส่ชุดว่ายน้ำยกเว้นเด็กนะครับ เพราะที่นี่มันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เขาเลยห้าม
ไปครับเดินทางกันไปที่ป่าบงเปียงกันอีกรอบนึงนะครับไปจากตรงนี้10 โลพอดีเป๊ะ ยังมีหมอกอยู่เลยข้างบนดูดิ บนดอยอินทนนท์อ่ะ ไหนๆก็มาแล้วขึ้นดอยอินทนนท์ด้วยเลยแล้วกัน ยังไม่เคยพาคันนี้ไปยอดดอยอินทนนท์เลย วันนี้แหละ ไปให้หมด <laughs> นี่นะครับป่าบงเปียงถ้าขึ้นจากแม่แจ่มก็ขึ้นทางนี้ ทางไหนนะขึ้นมาในป่าบงเปียง นี่มีป้ายบอก9 กิโลนะครับจากทางที่ขึ้นจากแม่แจ่มนะ
ก็ชันเอาเรื่องอยู่นะ แต่ว่าก็ไม่ได้ ชันจนยากอ่ะ มันง่ายอ่ะทำง่ายอยู่ สุดยอดความท้าทายมากเลย ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เลย นู่นเนี่ยเห็นละบางเปียงอยู่ข้างบนนู่นนะ เห็นเป็นกระท่อมกระท่อมละ จากนี้เหลือ5 โลก็ถึงแล้วเนี่ย นี่ครับก็จะมีป้ายบอกเรื่อยๆนะป่าบงเปียง4 กิโลเลี้ยวซ้าย นี่แม่บ้านมาแล้ว <laughs> นั่งมอเตอร์ไซค์ต้องใส่หมวกกันน็อก เห็นไหม แม่บ้านมาแล้วนะเว้ย โอเค เราต้องจ่ายคนละ20นั่นไงถึงแล้ว โอ้โห คือข้ามบันไดลงไปลึกมากอะเนี่ย ไม่ได้มาตรงนี้อะเนี่ย เลยไม่เห็นว่ามันลงมาลึกขนาดไหน สุดยอดอะ มันลืมชีวิตความวุ่นวายในเมืองเลยอะแบบลืมทุกอย่าง ถึงแล้วครับ กลับมาแล้วกลับมาแล้ว โอ้ ตื่นเต้นจัง คือถ้าเราไม่พักอะเราสามารถมา เขาเรียกว่าเดินชมนาได้นะ โอ้โห นาข้าวนี่สูงกว่ารอบที่แล้วงั้นอะ ให้ผมพาเดินไปดูข้างล่างอีกรอบนึงดีกว่า พาไปบ้านมาแล้วนะ แนะนำนะครับ คนที่จะมาพักนะ ให้พัก กระท่อมที่อยู่ในนาเลยนะ มันจะแบบ ได้ feel เลยอะที่แบบที่ไม่ต้องติดถนนนะเพราะว่าติดถนนมันก็จะได้ยินเสียงรถอะไรอย่างงี้มันจะไม่ค่อยได้ feel นะแต่ตรงเนี้ยจะได้ยินเสียงแบบน้ำไหลอันเนี้ยเนี่ยสามหลังเนี้ยหลังที่หนึ่งหลังที่สองตัวนี้จะเป็นดาวบ้านดอยนะครับ หลังที่สามที่เราพักก็คือเป็นกระท่อมชาวนา ติดน้ำนะครับสามหลังนี้ติดน้ำ ฟังเสียงน้ำได้ทั้งวันทั้งคืนครับ เดี๋ยวผมพาไปดูที่พักดีกว่าที่ผมพักนะ เพราะว่าหลายคนถามมาในคลิป ที่แล้วครับว่าที่พักชื่ออะไรติดต่อยังไงนะต้นข้าวสูงขึ้นเยอะเลยตั้งแต่ที่ผมมานะ นี่ครับ หลังนี้เลย ลงมาสองหลังหลังที่3นะครับกระท่อมชาวนาอันนี้ครับเบอร์ติดต่อ 0971718041 นะครับหลังนี้แหละอันนี้เราไม่ได้มาพักนะครับขออนุญาตไม่ขึ้นไปนะ นี่ ผมเรียกว่า top view ของที่นี่เลยนะของป่าบงเปียงเลยนะที่นี่ เพราะว่าข้างล่างก็มีชิงช้าให้นั่งนะครับนี่เลย เปลเขาปลดออกแล้ว top view ยังไงเพราะว่ามองลงไปก็เห็นคันนา มองขึ้นไปก็จะเป็นนาขั้นบันไดฝั่งนู้นก็จะเห็นเป็นขั้นบันไดลงมาเหมือนกันโอเคที่สุดแล้วเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันมีน้ำตกไหลผ่านนะครับแล้วมันได้ยินเสียงน้ำทั้งวันทั้งคืน สุดยอดวิวเลยครับบอกเลยที่นี่ อยากให้ลองกลับไปติดตามนะครับคลิปเก่าลองย้อนกลับไปดูก็ได้ครับคลิปเก่าเพราะว่า เห็นทุกอย่างของที่นี่เลยนะครับ เชียงใหม่มีที่เที่ยวอีกเยอะครับที่ผมยังไม่ได้แบบเดินทางไปค้นหามันนะแต่ว่าผมก็มีสิทธิ์ได้กลับมาอีกครับแต่ว่าคงไม่ได้มาที่เดิมแหละคงจะหาที่ใหม่ๆของเชียงใหม่นะครับ ในการเดินทางครั้งใหม่ ได้เวลาขึ้นดอยอินทนนท์ละ เป็นที่ สุดท้ายของทริปนี้นะครับ ยังไม่เคยพาอีแดงขึ้นดอยอินทนนท์เลยเดี๋ยวพาอีแดงขึ้นดอยอินทนนท์เดี๋ยวไปลุย
ไป โอ้โห ดูดิ สุดยอด โอ้ยตื่นเต้นอ่ะ <laughs> เนี่ยมันลอยผ่านหน้าไปเลยเนี่ย สุดยอดสุดยอด เอาขึ้นไปอีแดงสู้เขา จะถึงแล้วอีก7 โลไป โคตรสวยอ่ะ โอ้ยอากาศก็เย็นเย็น ในที่สุดผมก็พาอีแดงมาถึงที่นี่จนได้นะครับ ทางขึ้นเหนื่อยหน่อย แต่มาถึงแล้วมันคุ้มมากเลย สุดยอดอะ ที่สุดของทริปแล้วแหละที่เนี่ยทริปนี้คุ้มจริงอะ ขอบคุณนะอีแดง ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณอีแดงเลย ก็สำหรับคลิปนี้ทริปนี้เราก็ไม่ได้ไปไหนแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตามพวกเรามา แล้วก็อย่าลืมติดตามต่อไปนะครับ เพราะว่ามันก็มีทริปใหม่ๆอีกเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่อยู่กับพวกเรามาจนถึงวันนี้นะครับ ขอบคุณจริงๆครับ